กราบนมัสการพ่อครูนะคะ ก็หนูหนึ่งน้ำค้างค่ะ ก็ ทุกวันนี้ก็มาอยู่บ้านลาดค่ะ ก็อยู่ในฐานงานต่างๆของบ้านลาด ก็แล้วแต่นะคะว่ามันจุดไหนลงตัวก็อยู่จุดนั้นแหละค่ะ ก็ก็รู้สึกยินดีค่ะกับการได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ในวาระ ของพ่อครูครบรอบ แปดสิบแปด ปีนะคะ ก็ อยากจะปฏิบัติ บูชาพ่อครูด้วยการที่ จะเข้าศาลา <laughs> ฟังธรรมให้ได้ทุกเย็นนะคะที่มีการฟังธรรมค่ะตรงจุดนี้ก็ยังเป็นข้อบกพร่องของตัวเองอยู่ค่ะ ก็จะพยายามให้ให้มากขึ้นแล้วก็ทำให้มากขึ้นนะคะ ด้วยด้วยการฟังธรรมนี่แหละค่ะ ขอบพระคุณค่ะนมัสการค่ะ <laughs>